ส่วนที่จันทบุรีนะคะมีการประชุมเตรียมพร้อมในการจัดกิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรืองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรืองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้กิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำทางนี้นอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาช่องทางระบายน้ำปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณพื้นที่ลุ่มริมคลองดาวเรืองปากซอยเข้าวัดพระพลาและพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ยังเป็นการรณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนที่อาศัยบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำให้มีความรักความหวงแหนและมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งน้ำเบื้องต้นนะคะคณะกรรมการได้นัดลงพื้นที่สำรวจสถานที่จริงในวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ก่อนที่จะจัดกิจกรรมคิกออฟในโอกาสต่อไป ส่วนที่ปทุมธานีค่ะนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดอบรมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่ายเพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวหรือมีโครงการหรือแผนงานในการจ้างแรงงานต่างด้าวให้ได้รับทราบและตระหนักรู้ถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการจ้างแรงงานต่างด้าวตั้งแต่เรื่องของขั้นตอนแนวทางและระยะเวลาการขออนุญาตทำงานการจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวโดยมีวิทยากรจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเข้าร่วมบรรยายเพื่อสร้างความร่วมมือในการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานต่างด้าวรองรับการฟื้นฟูประเทศภายหลังการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า